ดอกไม้ที่ปลูกเอาไว้นะคะ ได้ดอกสีชมพูค่ะ รอบนี้ สวยนะ เป็นคนชอบดอกไม้ เพิ่งจะออกเลยนะคะ ต้นก็ยังไม่สูงเท่าไหร่ แค่ต้นคอของเราเอง สวยงามอ่ะ แตกกิ่งเยอะขึ้นนะคะ ต้นไม่สูงเท่าไหร่ยังถ่ายรูปได้นะคะ จะเหลือเอาไว้หนึ่งต้น นอกนั้นก็ตัดทิ้ง ต้นประมาณนี้ ไม่สูงเนาะ